ไก่น้อยถูกแม่ทิ้ง
บอกมาจับลังอยู่
เมื่อวานแม่มันทิ้งรังแล้ว เมื่อวานวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 แม่ไก่มันทิ้งรังแล้วเหลือตัวน้อยนี้อยู่ในไข่ ออกมาไม่ได้ ช่วยมันออกมา แม่มันหนีไปแล้ว นี่วันที่2แล้ว ไม่รู้จะเลี้ยงยังไง
ไม่ได้ดูรายการเลยกินข้าวก็ต้มหน่อไม้มาแต่ห้าร้อนอ่อนแข้งนี่เคี้ยวไม่ได้ เดี๋ยวเรามู่ต้องมาเป็นคนได้เย็นมาซื้อปลาส้มพริกโขกพริกตัวผุนที่บ้าน
เลี้ยงกันไป